ครับ
สวัสดีไงคะ
สวัสดี สวัสดีครับ
เจ้าคุณจะทำอะไรคะ
เจ้าคุณมาทำตัวต่อ
อืมทำ
ทำตัวต่อ ทำ animal
อืม ให้ใครดู
ทำ ทำหมา ทำแมว
เออ ไหนไหนโชว์ให้แม่อ้ำดูดิ
ทำนก
ไหนทำแม่โชว์ให้แม่อ้ำดูดิ
ทำหมู
จับให้แม่อ้ำดูสิ นั่นคือตัวอะไร
วัว
วัวเหรอวัวทำไมเป็นอย่างนี้
หมู
อืม ประกอบเองใช่ไหมคะ
อัน
ใช่ไหม ต่อเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับอุ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
พูดชัด
<laughs> ล้อรถหนึ่งนะ
ๆ อืม
หมาป่า
ไหน อืม
อันแมวแมว
อืม แมวปีศาจ
ไม่ใช่แมวสีฟ้า นก
อืม
คน
อืม
อัน ตัว
ตัวอะไรบอกแม่อ้ำดิ
รถ
รถอะไร
ไม่ใช่ใช่ อันตัว ตัวแกะ
นั่งเล่นกี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย นั่งเล่นกี่ชั่วโมงแล้ว
เกิร์ล
Girl Girl คืออะไร แปลว่าอะไร girl
เกิร์ลอยู่กับน้องกันล่ะ
น้องอล่าอะไรล่ะ ไปประกอบประกอบประกอบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็ดเป็ดเป็ด
อืม
อันตัว อันตัว
ครบแล้วไง
ครบตัว
เออ
อะไรอ่ะดูไหน
ครบแล้ว ตัวอะไร
คนไปไหน
คนไม่มี
ไก่
มีไก่ด้วย จบแล้วต้องทำยังไงเอาเหรอ
ยังไม่จบ คน
โอเค จบหรือยัง
จบแล้ว
จบแล้ว อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ บ๊ายบาย